สวัสดีครับชาวาชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิม วันนี้อยู่ในโหมดการเดินทางนะฮะ ก็คือเราจะเดินทางออกจากกรุงเทพเพื่อจะกลับลำปาง คราวนี้ใช้รถยนต์ส่วนตัวนะฮะ วันนี้เดินทางกันในวันที่ เท่าไหร่วะเนี่ย20 20เท่าไหร่20 28ตอนนี้อยู่ในถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกนะฮะ
8
ลองดูด้านซ้ายนะครับ นี่คือรถที่ลงมาจากทางด่วนแล้วก็จะมารวมกันที่ถนน กาญจนาภิเษกเพื่อที่จะตรงไปวังน้อยเลี้ยวซ้ายไปอยุธยาแล้วก็ขึ้นเหนือนะฮะ ตอนนี้สภาพการจราจรรถหนาแน่นมากเลยครับทุกคน คลิปนี้นะครับทุกคนผมนำบรรยากาศการเดินทางในช่วงปีใหม่ก่อนโควิดจะระบาดนะครับ มาให้ชมนะนั่นก็คือปลายปี 2562 นั่นเองนะครับทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ และนี่ก็คือสภาพการจราจรของวันที่ 28 นะครับ วันนี้วันที่ 28 วันเสาร์ที่ 28 ธันวาคมนะครับ อยู่บนถนนสายเอเชีย ช่วงอยุธยาต่อจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ ตอนนี้ก็ออกมายังทางพิเศษนะครับ ตอนนี้ทางหลวงได้เปิดช่องทางพิเศษในขาที่วิ่งสวนขึ้นให้เราไม่ใช่ เปิดช่องทางพิเศษในขาที่วิ่งล่องนะครับ ให้เราสวนขึ้นไปได้1เลนนะฮะ ทุกๆคนครับแหมบรรยากาศอย่างนี้กำลังจะกลับมากันอีกแล้วนะครับ เพราะว่ารัฐบาลประกาศชดเชยวันหยุดสงกรานต์ให้ในวันที่ 4-7 นะครับ ในเดือนกันยานี้นะฮะ บรรยากาศแบบนี้รถแน่นๆอย่างนี้ คงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ ขอให้เดินทางได้ด้วยความปลอดภัยนะฮะ ทุกคนครับแม้แต่ตอนนี้ออกมาที่ถนนทางเลี่ยงทางเบี่ยงออกมาริมถนนชลประทานก็ยังรถติดอยู่นะฮะ